มาเรื่องราวของเรากันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวซีรีส์วายที่เรียกว่าย้อนยุคกลับไปในมุมมองที่หลายๆคนบอกว่าคิดถึงบรรยากาศ คิดถึงละครหรือว่าซีรีส์แนวนี้จังเลย เราจะไม่ค่อยเห็นในซีรีส์วายที่ย้อนยุคกลับไปในยุคของเอ่อชนบทนะคุณผู้ชมเราจะไม่ค่อยได้เห็น น้องควายบ้าง ธรรมชาติต้นมงต้นไม้ใบหญ้าทุ่งนาเขียวๆนะ หรือว่าน้ำคลองอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เห็น แต่ในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ เราได้เห็นเต็มๆและต่างชาติชอบมาก หลังจากที่ซีรีส์เรื่องนี้ on air ไปนะ ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ กับซีรีส์ย้อนยุค เรื่องดังค่ะ กับซีรีส์ชื่อชื่อเรื่องว่าลอยแก้วนั่นเองนะคะ หลายๆคนถามพี่เล็กซี่มาเยอะมาก พี่เล็กซี่เรื่องนี้น่าดูยังไงบ้าง และลอยแก้วลอยยังไงนะคะ ชื่อตัวละครค่ะ ชื่อไอ้ลอยกับไอ้แก้วเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม นักแสดงนะก็คือน้องเล้งกับน้องแสตมป์ค่ะ ถือว่าเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงของวงการซีรีส์วายเลยก็ว่าได้ หลังจากที่มีการวางตัวนะว่าน้องเล้งกับน้องแสตมป์เนี่ยจะมาคู่กันในซีรีส์เรื่องลอยแก้วเรื่องนี้ค่ะ หลังจากนั้นแฟนๆเขาก็จะมีกลุ่มแฟนคลับเลยนะ เพราะน้องเล้งกับน้องแสตมป์เนี่ยออกงานบ่อยมากๆ รวมไปถึงน้องเล้งเนี่ยก็ได้รับอีกหนึ่งบทบาทกับการเป็นพิธีกรใน maya hotnews ของเราด้วยนะคะ แล้วก็น้องก็เติบโตบนเส้นทางในวงการบันเทิงด้วย รวมไปถึงค่ะ ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เคมีเข้ากันได้ดีมากๆทำให้ เขามีฐานแฟนคลับต่างประเทศเยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้น เขามีแฟนมีตเขามีจัดกิจกรรมต่างๆ ผ่าน video conference หลากหลายครั้งแล้วด้วยนะ เพราะอะไร เพราะว่าต่างชาติอย่างที่บอกว่าเขาเห็นภาพ เขาเห็นซีรีส์ และเขารู้สึกในทันทีว่า I love Thailand นี่ต่างชาติเนี่ยเขาจะเห็นคุณค่าแบบนี้ เพราะว่าความสวยความงาม ธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้า แม่น้ำลำคลอง รวมไปถึงนักแสดงในเรื่องค่ะ แต่ละคนเนี่ยโอ้โหเรียกว่า tag team กันมาเลยนะฮะต้องบอกว่านักแสดงนำก่อน น้องเล้งกับน้องแสตมป์เนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่ แต่ฝีไม้ลายมือเนี่ยนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ และที่สำคัญไปมากกว่านั้น ในเรื่องเนี่ยไอ้ลอยกับไอ้แก้วเนี่ยนะก็เขาก็จะมีเรื่องราวความรัก บทพิสูจน์ความรักที่เกิดขึ้นมากมาย วิบากกรรมในส่วนของความรักที่มันเกิดขึ้น คนรอบข้างสร้างเรื่องราวความปั่นป่วนในเรื่องความรักมากมาย หลังจากที่เรื่องนี้ค่ะลอยแก้วออกอากาศไปแค่ อี พี แรกก็ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆนะคุณผู้ชม แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยเขามีด้วยกันสามเบรกนะใน อี พี หนึ่ง ซึ่งใน อี พี หนึ่ง เนี่ยยอดคนดูทะยานทะลุ หนึ่งแสน วิว ภายในเวลาเพียงแค่ ห หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นค่ะ ก็ทะลุแสนวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะอะไรอย่างที่บอกว่าหลายๆคนค่อนข้างชื่นชม หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูคิดถึงละครซีรีส์วายแบบนี้ อยากให้มีซีรีส์วายแบบนี้เป็นอีกหนึ่งแนวในแนวย้อนยุคกลับไปในเวอร์ชั่นที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหมันคิดถึงตอนเราเป็นเด็ก คิดถึงความรักในวัยนั้นนะบางคนก็บอกว่าโอ้โหเห็นแล้วเหมือนเห็นตัวเองเลยเนี่ยเป็นโมเมนต์แบบนี้นั่นเองค่ะก็อย่างที่บอกนะว่าการตีโจทย์ของซีรีส์แต่ละซีรีส์เนี่ยเขาก็แตกต่างกันออกไปแต่ชอบมากการที่ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถูกหยิบยกมานะแล้วก็สะท้อนให้เราได้เห็นในมุมมองความรักในแบบฉบับของลอยกับแก้วนั่นเองค่ะผู้ชมส่วนใหญ่นะคนไทยอ่ะอย่างที่บอกว่าคนไทยก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็บราซิล บราซิลนี่ก็ชื่นชอบแล้วก็สหรัฐอเมริกาอินเดียและอีกหลากหลายประเทศเลยที่เขาบอกว่าโอ้โหชอบจังเลยกับซีรีส์เรื่องนี้นะเสียงตอบรับดีมากๆรวมไปถึงคอมเมนต์คอมเมนต์ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าอบอุ่นชอบฉากจูบสวยงามมันดูระเมียดระไมมันดูระมุนมากๆเนี่ยคือคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมแล้วเขาบอกว่าเป็น feel แฟนชนบทที่สุดโรแมนติกมากๆโอ้สรรหาคำน่ารักจังเลยอะ feel แฟนชนบทนะคะอ่ะสุดโรแมนติกหรือบางคอมเมนต์บอกว่าเสียงดีมากภาพสวยดูแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะรวมถึงประโยคฮิตเนี่ยนะเขาบอกว่าใครไม่ดูถือว่าพลาดมากๆสำหรับซีรีส์ลอยแก้วเรื่องนี้นั่นเองค่ะก็สามารถรับชมได้นะคุณผู้ชมทาง YouTube นะ loykaewfirstlove Official นั่นเองค่ะแล้วก็ติดตามความน่ารักน่ารักของน้องเล้งกับน้องแสตมป์ได้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะที่ได้รับกระแสการตอบรับดีออกงานอีเวนต์หลากหลายงานเลยค่ะและแต่ละงานเนี่ยก็มีบรรดาแฟนคลับแล้วก็มีเสียงกรี๊ดแบบถล่มทลายด้วยเช่นกันเอาเป็นว่าฝากด้วยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เดี๋ยวเล็กซี่จะมาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่านะว่าคุณผู้ชมเนี่ยเขาคอมเมนต์อะไรกันมาบ้างเราอยากดูนะว่าคอมเมนต์ที่หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่คอมเมนต์เนี่ยหนูไปคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์เลยซึ่งคอมเมนต์เนี่ยขึ้นมาเป็นหลายพันคอมเมนต์เลยนะแล้วก็ยอดคนดูกระแสการตอบรับดีมากๆและที่สำคัญอย่างที่บอกว่าหลายๆคนรอ อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า แต่ละ อี พี มันก็จะมีความเข้มข้นที่แตกต่างกันออกไปจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องนะคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่น้องเล้งกับน้องแสตมป์เท่านั้นอย่างที่บอกว่ามีนักแสดงมากฝีมืออีกมากมายที่รวมทัพอยู่ในซีรีส์ลอยแก้วเรื่องนี้นั่นเองตอนนี้ค่ะอ่ะอย่างที่บอกนะว่า ยอดคนดูเดี๋ยวเราจะมาดูว่า อี พี หนึ่งเนี่ยยอดคนดูนะยอดคนคลิกยอดคนรับชมยอดวิวเนี่ยทะยานไปถึงเท่าไหร่แล้วนะแต่ต้องบอกว่ากระแสการตอบรับดีมากจริงๆและใครที่ได้มีโอกาสเข้าไปดูในส่วนของลอยแก้ว First Love เนี่ยนะจะเห็นเลยว่าเขามีภาพเบื้องหลังด้วยเขามีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้เราได้ดูให้เราได้ชมกันหลากหลายโมเมนต์เลยและแต่ละโมเมนต์ค่ะอย่างที่บอกนะว่า feel แฟนชนบทเนี่ยมันจะเป็นโมเมนต์ในลักษณะแบบนี้เขามีการพอดรักกันในน้ำบ้างบนบกบ้างนะใต้ต้นไม้บ้างในทุ่งนาบ้างเนี่ยคือเราจะเห็นใน feel ที่มันแตกต่างกันออกไปและแต่ละ feel นะความรู้สึกที่มันแตกต่างกันออกไปอย่างที่บอกว่าหลายๆคนได้ดูซีรีส์วายเรื่องอื่นๆมาอ่ะมุมมองก็แตกต่างกันเพราะความรักอย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นได้ทุกที่เกิดขึ้นได้ทุกเวลาและเกิดขึ้นได้กับทุกคนด้วยนะและในเรื่องนี้ลอยแก้วค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองความรักที่ทำให้เราได้เห็นอุปสรรคในความรักต่างๆคุณผู้ชมเคยดูซีรีส์เรื่องไหนมาเล็กซี่ไม่รู้แต่ที่แน่ๆค่ะถ้าดูเรื่องนี้แล้วจะหลงรักในตัวละครจะหลงรักในความเป็นชนบทพื้นถิ่นของไทยเนี่ยแหละค่ะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆถึงอยากให้ผู้ชมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ลอยแก้วฝากด้วยไอ้ลอยกับไอ้แก้วนะคะในซีรีส์เรื่องนี้น้องเล้งกับน้องแสตมป์ถ่ายทอดได้ดีมากๆค่ะอ่ะรอ อี พี ต่อๆไปนะคะทาง YouTube ค่ะลอยแก้ว First Love Official นะฝากด้วยนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ดูเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยและตอนนี้ดังไกลไปในระดับ global แล้วด้วยนะคะ